สวัสดีครับแฟนเพจที่ น่ารักและก็คิดถึงทุกท่านครับ ก็ หลาย EP ที่ผ่านมา ก็เล่าแต่เรื่อง ทศกัณฐ์ นะครับ จู่โจมโลมรันฟันกับ ตีกับพระราม ก็วันนี้ได้โอกาสนะครับ ก็กลับมาเที่ยวบ้าน เกิดที่จังหวัดนครพนมอีกครั้งหนึ่งกับคณะ นะครับ ก็มาท่องเที่ยวตาม ภาษา หนุ่มน้อยนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ครับ 19 10 18ครับ18 มกราคม 2500 18 มกราคม 2568 ครับ มาพักอยู่ที่ ตัวจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ โรงแรมที่พัก ใกล้ๆกับพญาศรีสัตบรรณนาคราชนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ ก็ ขอพร พญาศรีสัตบรรณนาคราชให้ อวยพรแฟนเพจของปลัดวีระทุกท่านนะครับ ก็ขอให้มี ความสุขความเจริญ มีโชคมีลาภ นึกคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาในปี 2568 นี้นะครับ ก็ แฟนเพจครับ ก็ ไหนๆก็กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองแล้ว แม้จะไม่ได้ ถึงที่ หมู่บ้านที่ตัวเองเกิด แต่ก็ถือว่าจังหวัดนครพนมนั้นเป็นถิ่นฐาน บ้านเกิดของผมเองนะครับนะ ก็ออกไปเรียนหนังสือตั้งแต่ 2515 อันนี้ก็ จนปัจจุบัน 2568 นะครับ ก็ได้กลับบ้านไม่ได้กลับบ้าง ก็เป็นวิถีของ ผู้ที่เข้าเรียนหนังสือนะครับนะ ก็ เมื่อวิถีมันก็เดินไปตามหนทางที่เขาอาจจะขีดเขียนมา อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อ เราเข้าไป เรียนหนังสือ นะครับ ไปเรียนหนังสือแล้วจบออกมาแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการมีการมีงานทำ เพราะนั้นการมีงานมีงานทำก็ทำให้เรา อาจจะไม่ได้ทำงานใน ท้องถิ่น ถิ่นฐานบ้านเกิดที่เราเกิดมา ก็ได้ไกลๆอย่างเช่นผมครับก็ได้ไปอยู่ที่จังหวัดสงขลา ก็เคยไปรับราชการที่จังหวัดชัยนาท เคยมารับราชการที่จังหวัด บุรีรัมย์ สุดท้ายก็ต้องกลับไปอยู่ที่สงขลาเหมือนเดิม เหมือนกับเขาลิขิตมาแล้วนะเวลาเนี้ย คนที่ชื่อเวลาหรือว่าปลัดเวลาเนี่ย ก็จะต้องกลับไป รับราชการอยู่ในเขตจังหวัดสงขลา ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะขอเรียนแฟนเพจให้ได้รับทราบว่าการไปอยู่จังหวัดสงขลาของผมนั้นก็ไปตั้งแต่16 กันยายน 2532 ก็อยู่เรื่อยมานะครับ มีห้องหนึ่งนะครับ 2539 40 41 ปลายแล้วก็ต้นปี 42 ก็มาอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ และสุดท้ายก็ พฤษภา 42 ก็ต้องกลับไปอยู่สงขลาเช่นเดิม จนเกษียณ อายุราชการ ในตำแหน่งปลัดอบต.นักบริหารงานท้องถิ่น 8 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2561 อันนี้ก็อยากจะเรียนแฟนเพจว่า พรหมลิขิตชะตาลิขิตหรือลิขิตชีวิตนั้น เขาก็ขีดมาแล้วนะครับก็ทำให้ผมก็ต้องกลับมาห่างเหินไกลบ้านไกลเมือง ก็ ไปอยู่จังหวัดสงขลา ทั้งที่เกิด จังหวัดนครพนม แต่นะว่านะครับเมื่อถึงเวลาก็เป็นไปตามกาลเวลา การเวลาผันเปลี่ยนหมุนเวียนไป เป็นสิ่งที่ เป็นวัฏจักรของ สรรพสิ่งในโลกนี้ ก็วันนี้ได้กลับมาจังหวัดนครพนม ก็มีเรื่อง ดีๆจะมาเล่าสู่แฟนเพจใน EP ถัดไปนะครับ